นี้ขึ้นมาเปิดคอมก่อนดีกว่าไม่น่ากินข้าวก่อน
ไปรีบเลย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 เข้าปีเข้าปีเข้าปี
เฮ้ยหลัง
One enemy remaining. Spike down mid.
ฮะ
ได้ไง
ไอ้สาม
Take flight.
Reloading.
เสร็จเสร็จยูมีพิษ
Cutting their
บันไดกันเลยเหรอ
Molly. Beacon here.
โอ้ฟัก
There.
Here. Hawk out. Blinded.
พอพอแล้วเหรอ
One down.
One enemy remaining.
No drama.
Wait.
Blasting them. Need that back. Taking that back.
กูมิด
มีอะไรพักดูครับ
One enemy remaining.
โอ้โหดีนะมีฟันคอยซับอยู่
one oh one, one oh one, Chamber one oh one.
Spike planted. One enemy remaining.
แปดนะแปด
เอาเลย
Spike down
ลองลองสองลองสอง
นิวต่อให้เต็มยศ
One enemy remaining.
เจ็ดอยู่หลังของมึง
เอ็ดเอ็ด
เจะอยู่นี่เจะอยู่นี่เจะอยู่นี่
เพื่อน
เออ
มองไม่เห็นเฮียอะไรเลย
แตกห้าสองเล่นจัดระวังด้วย
ไอ้โอ้โห
Spike down B.
มันเล่นจัดระวังด้วย มันเล่นเหลือบ
กูฟันไนเนี่ย
ไม่ใช่นะเอ็ด
มันดูรูอ่ะ
Not kill my ally.
Last player standing.
เหตุตายอ่ะแต่ตัวไม่ตายแชมเบอร์ในไซส์ต่อ
One enemy remaining.
แชมเบอร์ไม่อยู่ในไซส์นะอยู่ไหนไม่รู้
กูเกลียดลูกสองตอนนี้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลอกมันนะเข้าเอ
เฮ้ยเฮ้ยสองตัว
เฮ้ยตายหนึ่ง
ตัวนี้ตัวนี้เจ็ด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 ตัวนี้เจ็ดตัวอ๋อไม่ต้องละ
เจะยังไม่ตายนะ
ที่จุดนี้
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดจุดได้ตอนที่พี่ฟ้าป่ะมันยิงได้
Get out of my way.
ข้าพเจ้าจะเจออยู่
อุ้ย
คา
หลังหลังไม่มีใครกันหลังไม่มีใครกันเลย
หลังมีคนนึง
One enemy remaining.
Reloading.
รู้สึกว่ามันโยนไปแล้วโยนไปเล่นเดียวโยนไปแล้วไปเล่นเดียว
Enemy remaining. Spike down.
โอ้มันเถอะสามเก้า
แทงตัวหนึ่งนะ
Down A.
หลังมึงฟันสวย
เฮียแฟงเหรอ
หนึ่ง
ระวังนะ
ได้นะวางได้
หาแฟงไม่เจอ
One enemy
ไม่ต้องฟังนะหน้าเพื่อน
remaining.
โอ้โหเก็บปันเก็บหมดแล้วไอ้เฮีย
โอ้ตายว่าตรงไหนวะ
Spike down mid.
อ๋อข้างบน
หลังด้านล่างมีสองตัวในบ้าน
One enemy remaining.
Reloading.
ไปดับ
มันอยู่ตรง
One enemy remaining.
เฮ้ย
Spike down. Last player standing.
แล้วกูก็นั่นน่ะ
Spike planted.
สวย
โอ้ยแม่ง
Nice try, bro.
ไอ้ซัตตี้มันได้ไปสองเลยเหรอ
One enemy remaining.
ไปเกิดมัน
โดนแฟดหนียังไวเลยเจ๊เด้ย
ลูกซองลูกซองสวยปัน
Enemy spotted B.
One enemy remaining. Flawless.